สวัสดีครับ สวัสดีเหล่าทีมเมทุกคนนะครับ ก็อย่างที่รู้กันว่าเราเด็กสมบัติของพวกเราเนี่ยได้มีการปล่อย MV ใหม่ออกมา นั่นก็คือ My Treasure นะครับ ซึ่งเป็น MV ที่ทำออกมาเพื่อให้กำลังใจกับคนที่ท้อแท้ กับคนที่หมดหวังในชีวิตได้เป็นอย่างดี โดยในวันนี้ผมแฟนบอยจะพาทุกคนนะครับไปดูความหมายดีๆในแต่ละฉากของ MV กัน เริ่มจากฉากแรกนะครับ เป็นฉากของบังเยดำกับเจ้าตัวสติกเกอร์หน้าบึ้ง แต่ก็ยังมีหน้ายิ้มที่แอบแฝงอยู่ โดยในตัวนี้นะครับจะสื่อถึงว่าไม่ว่าเราจะเจอเรื่องแย่ๆมามากแค่ไหน ก็จะมีเรื่องที่ทำให้เรายิ้มมีความสุขอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งหมดหวังกับชีวิตนะครับทุกคน ต่อมาก็ยังอยู่กับฉากของบังเยดำ โดยที่ทุกคนสังเกตได้ว่าหน้าของบังเยดำนั้น เป็นหน้าที่เศร้าโศกเหมือนเจอปัญหามา แต่ทว่าก็มีแสงจากดวงอาทิตย์ส่องลงมาที่ตัวบังเยดำ เปรียบเสมือนเป็นแสงแห่งความหวังในชีวิตของเรา ขอให้เราสู้ต่อไป และก็อย่าเพิ่งหมดหวังเหมือนกันนะครับ ฉากของจองฮวาน โดยในคำแปลนะครับ ได้แปลว่าเรากับว่าได้ตื่นจากความฝันเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง เช่นเดียวกับฉากของจองอูนะครับที่ว่าหัวใจที่มัวหมองจนทำให้ผมหายใจไม่ออก โดยสลับ2ฉากนี้นะครับ ผมคิดว่าทาง YG ได้ทำขึ้นมาเพื่อให้สื่อถึงประโยคทั้ง2ประโยคนี้ ต่อมาเป็นฉากของโยชิและมาชิโฮะ เป็นฉากที่เหมือนกับโยชินะครับมาส่งเหล่านักเรียน โดยหน้าปกของหนังสือนะครับเขียนไว้ว่า hold out hope โดยหลังจากที่ผมได้แปลมาแล้วนะครับคำว่า hold out ในทางกริยาหมายถึงการเอื้อมมือหรือการไขว่คว้า ส่วน hope คือความหวัง เมื่อเอามารวมกันจึงหมายถึงการไขว่คว้าความหวัง เหมือนสอนให้เราทุกคนนะครับ รู้จักที่จะเรียนรู้การไขว่คว้าความหวัง เพื่อเป็นการบ่งบอกว่าชีวิตเรานั้นยังมีความหวังอยู่เสมอ ต่อมานะครับเป็นฉากที่เหล่านักเรียนนะครับได้ทำการปิดห้องเรียนอาคารเรียน โดยฉากนี้นะครับจะสื่อถึงอะไร เดี๋ยวผมมาพูดทีหลังนะครับ ฉากของแจยอกนะครับเป็นฉากที่ในตอนแรกจะมีเมฆฝนอยู่ แต่หลังจากนั้นนะครับเมฆฝนก็หายไป กลายเป็นท้องฟ้าที่สดใส สื่อถึงความหวังอีกเช่นกันครับ ว่าต่อให้ท้องฟ้าจะมืดมิดเพียงใด ฝนตกแค่ไหน ก็จะมีวันที่ฝนหยุดและท้องฟ้าที่สดใสรอเราอยู่เสมอ ฉากของอาซาฮินะครับเป็นฉากที่อาซาฮิฉีกกระดาษข้อสอบออก โดยในฉากนี้เหมือนกับการที่เราเครียดจากการอ่านหนังสือสอบมามากมาย เมื่ออาซาฮิฉีกกระดาษออกก็จะเห็นโลกข้างนอกที่สวยงาม สื่อถึงชีวิตของเรานะครับไม่ได้มีแค่การสอบ อย่าไปเครียดกับมันมาก เรามองดูโลกข้างนอกนะครับว่ายังมีอะไรมากมายที่รอเราอยู่ ฉากของบางเยดำเป็นฉากที่เชื่อมต่อกับของอาซาชิเมื่อสักครู่ คือเต็มไปด้วยทุ่งหญ้าและดอกไม้ที่สวยงาม แสดงถึงโลกข้างนอกที่สวยงามนะครับ ต่อมานะครับ ฉากถูกเปลี่ยนด้วยก้อนเมฆ ผมรู้สึกว่าเหมือนเป็นโลกแห่งจินตนาการ เป็นโลกที่เราคิดขึ้นมาเอง เป็นโลกแห่งสีสันและความสุข ทุกคนเห็นได้ว่าฉากนี้นะครับเราเด็กสมบัติจะเต้นกันอย่างมีความสุข และจะเห็นได้ว่ามีประโยคนึงที่สื่อถึงความหมายนี้อย่างชัดเจน นั่นก็คือ you are the only one treasure หากแปลง่ายๆเลยก็คือคุณคือสมบัติเพียงหนึ่งเดียว สื่อถึงว่าบนโลกใบนี้นั้นมีคุณแค่คนเดียว จงมีความสุขกับชีวิต จงรักในตัวเอง จงภูมิใจในตัวเอง เพราะคุณนั้นมีเพียงแค่คนเดียว ฉากนี้นะครับเป็นฉากที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ตอนแรก คือทุกคนจะสังเกตเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าหลังจากที่เราปิดหน้าต่างปิดห้องเรียน เราเด็กสมบัติต่างก็เต้นกันอย่างสนุกสนานมีความสุข สื่อถึงการที่เราปิดกั้นเสียงจากภายนอก และมีความสุขกับตัวเอง ใช้ชีวิตของตัวเองให้มีความสุข โดยไม่ต้องสนใจคำพูดหรือเสียงจากภายนอกที่มาทำร้ายจิตใจเรา นั่นแหละดีที่สุดแล้ว ฉากของฮารุโตะเป็นฉากที่เข้ากับสถานการณ์ในปัจจุบัน นี่ก็คือการไซเบอร์บูลลี่ฉากนี้เป็นฉากที่หน้าของฮารุโตะมีกากบาททับอยู่ สื่อถึงความไม่สมบูรณ์แบบของฮารุโตะ แต่ฮารุโตะก็ยังสามารถที่จะถ่ายรูปเซลฟี่ และอวดโฉมใบหน้าของตัวเองได้อย่างภาคภูมิใจ สื่อถึงเราควรภูมิใจกับตัวของเราที่เป็นอยู่ และในฉากนี้ยังมีกระจกที่แตก แต่ภายหลังก็กลับมายิ้มได้เหมือนเดิม สื่อถึงไม่ว่าเราจะโดนโลกภายนอกมาทำร้ายจิตใจของเรามากแค่ไหน ขอแค่เรายิ้มและไม่สนใจเสียงภายนอก และมีความสุขในทุกๆวัน ต่อมานะครับเป็นฉากเต้นรวมกลุ่มกัน โดยที่ข้างหลังเป็นเค้กวันเกิดและมีการปักเทียนเพียงหนึ่งดอก สื่อถึงอายุ1ขวบ หมายความว่าคุณเป็นสมบัติเพียงหนึ่งเดียวตั้งแต่ที่คุณได้เกิดมาแล้ว ฉากของแจยอกนะครับเป็นฉากเช่นเดียวกันกับอาซาฮิเลย คือเราไม่ต้องสนใจเหล่าวิชาการมากก็ได้ ไม่ต้องสนใจการเรียนมากก็ได้ ลองปิดกั้นดูบ้าง อยู่กับตัวเอง มีความสุขกับตัวเอง ฉากต่อมานะครับ เป็นฉากที่สื่อถึงความเครียด ความทุกข์ ความสิ้นหวังของสถานการณ์ที่มีอยู่จริงในปัจจุบัน ทั้งฉากที่เด็กที่กำลังฉลองวันเกิดครั้งแรก แต่พ่อแม่ก็ต้องมาทะเลาะกัน ฉากที่นักเรียนทุกคนต้องตั้งใจในการสอบเพื่อให้ได้คะแนนดีๆ หรือฉากที่เด็กหนุ่มคนหนึ่งนั่งกอดเข่าและดูเหมือนว่ามีปัญหากับชีวิต แต่แล้วก็มีแสงสว่างเปล่งประกายออกมาจากหัวใจ ซึ่งนั่นก็คือแสงแห่งความหวังครับ โดยแสงนี้นะครับมีอยู่ในตัวเราทุกคน ไม่ว่าเราจะทุกข์ใจ หมดหวัง ท้อแท้มากแค่ไหน เราก็จะยังมีความหวังอยู่เสมอ ฉากต่อมาเป็นฉากที่ผมก็คิดอยู่นานมากว่ามันหมายถึงอะไร ตอนแรกก็คิดว่าเป็นแสงไฟธรรมดาตามเมือง แต่ผมกลับมาคิดนะครับว่าเหมือนแสงแห่งความหวังในฉากก่อนหน้ามากกว่า โดยนะครับมันจะสื่อถึงความหวังของทุกคน และสุดท้ายมารวมกันเป็นคำว่า My Treasure ฉากนี้ผมกลับคิดว่าเหล่าเด็กสมบัติอาจจะสื่อถึงพวกเรานะครับที่มีทุกคนว่าคุณคือสมบัติเพียงหนึ่งเดียวของพวกเขาเช่นกัน ครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับความหมายของเพลง My Treasure ในครั้งนี้เป็นไงครับ ลึกซึ้งกินใจเลยหรือเปล่า ก็สำหรับใครนะครับที่กำลังหมดหวังหรือว่าท้อแท้ในชีวิตในสถานการณ์แบบนี้นะครับ ก็ผมอยากจะขอเป็นอีกหนึ่งเสียงนะครับ ที่อยากจะบอกทุกคนว่าอย่าเพิ่งหมดหวังนะครับ เพราะว่าชีวิตของเรานั้นยังต้องดำเนินต่อไป หากใครที่กำลังท้อแท้ก็มาชม My Treasure กันยาวๆไปครับ ช่วยกันปั่นวิว แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ช่องนี้ก็เพิ่งเปิดใหม่มาเมื่อไม่นาน ถ้าเกิดชอบนะครับ ก็อย่าลืมจะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์นะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
안 되면 어때? 다시 시작해. 더는 울지 마요. 내일이 올 때 빛나는 존재. You're the only one treasure. 못하면 어때? 다시 시작해. 크게 웃어봐요. 내일이 올 때 빛나는 존재. You're the only one treasure.